ตัวเขาจะมองแม่เขาตลอดนะคะ นี่เออซ่าทั้งหมด 99 รอบนะคะ เรียบร้อยแล้วพวกเราพูดพร้อมกันว่าสาธุ ไม่ใช่ปรบมือให้ชิฟูด้วยค่ะ เยี่ยมไปเลย และต่อไป
นี่เลย
เป็น
น้องฮังเล
ฮังเลมาแล้วฮังเลทำอะไร
เดี๋ยวเราดูนะคะ น้องหมาตัวใหญ่เขาก็แสดงได้นะคะ จะน่ารักแค่ไหนเดี๋ยวให้กำลังใจเขานะคะ
เอ้าเอาระวังเบรกไม่อยู่นะเอ้าปะเซ่ปะเซ่เบรกระยะตัวเอง อุ๊ยนี่หมุนได้แม่ชนนิดเดียวเอกมาหมุนมาหมุนมาโดนกล้องหมุนมาโดนกล้องหมุนมาโดนกล้องนอนไปเลย
คือตัวใหญ่ ตัวใหญ่ต้องใช้พื้นที่เยอะนิดนึงนะคะ
นี่แล้วก็ฮังเลบอกว่าผมเล่นคนเดียวไม่หนุกเลย ผมอยากได้เพื่อน
อ่ะจริงสิ
อยากได้เพื่อนบ้างนี่
อยากได้เพื่อน เอาเพื่อนมาทำอะไรคะ
เอาเพื่อนมาเล่นแข่งกับผมหน่อย รับสมัครเด็กน้อยหนึ่งคนชักเขยอค่ะ ใครสนใจต้องแข็งแรงนะ ต้องแข็งแรงและชักเขยอเป็นหนึ่งคนยกมือ
อ้าวคนนี้ ยกก่อน
คนไหนยก พี่หวานเลือกเลยจ้ะ มาน้องผู้หญิงเหรอลูก เอาคนไหนสรุป เอาน้องผู้หญิงใช่ไหม
น้องผู้หญิงค่ะ
เอาน้องผู้หญิงลูกน้องผู้หญิง โอเค
แต่เราห่วง
เราไปไม่ได้เราไปไม่ได้ ให้พี่อธิบายกติกาคือ น้องผู้หญิงเส้นกลางเห็นไหมคะ เส้นกลาง ถ้าน้องผู้หญิงดึงจนผ่านมาถึงเส้นนี้ได้ ชนะ
ชนะ
แต่ถ้าฮังเลดึงพ้นเส้นแล้วน้องไปเหยียบเส้นข้างหน้า น้องจะแพ้ทันที
พร้อมไหมคะ
ตัวเล็ก
พร้อมนะ